โอเคครับ สวัสดีครับ ก็นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้านะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ พอดีไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ช่วงนี้ของที่ร้านมันออกไวนะครับ อันนี้มีเวลาก็พอมาทำให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone สิบสาม นะครับ เอ้ย โทษทีครับ สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ อ่ะ ให้ดูละเอียดเครื่องก่อน เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ โมเดล ที เอช หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอเค ทีนี้อย่ามาดูรอบๆเครื่องกันว่ามีริ้วรอยหรืออะไรยังไงบ้าง ให้ดูรอยก่อน ถ้าถามว่าเครื่องมีรอยไหม มันก็มีบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับ ตามมุมนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆ อันนี้ดูรวมๆก่อนนะครับ สภาพรวมๆ เป็นสีบลูนะครับ คือรวมๆสภาพสวยนะครับ มันจะมีรอยบ้างเห็นไหมครับเนี่ย ตามขอบเนี่ย อย่างเงี้ย นี่นะครับ นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย แบบนี้ถามว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ มันเกิดจากการที่เราแกะเคสผิดวิธีนะครับ ด้วยที่ว่าตรงนี้มันเป็นขอบเหลี่ยมแล้วเราเวลาแกะเคสเนี่ยก็ไปงัดตรงนี้ครับ ใช้มืองัด มันก็เลยเป็นรอยอย่างนี้นะครับ เนี่ยใช้มืองัดคือมันง่ายๆคือแกะเคสผิดวิธีอะครับ อ่ะ นี่ก็ให้ดูรอยก่อน เป็นรอยตามมุมอะไรเงี้ยครับ นิดหน่อยไม่ได้เยอะนะครับ ให้ดูด้านหลังอันนี้สวยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ iPhone สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ไม่ครบกล่องนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย หน้าจอผมติดฟิล์มให้แล้วนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะซ่อมนะครับ ตัวนี้วารันตีหมดแล้วนะครับ หรือประกันหมดแล้วนะครับ อ่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูก่อนนี่สวยๆเลย คือรวมๆสวยนะ ตัวนี้สภาพสวยมีครบกล่องนะ นี่กล่องมัน มีให้ยกกล่องใส่ชาร์จ มีให้ครบนะครับ เครื่องศูนย์ไทยแท้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ นี่โมเดล ที เอช โอเค ก็เป็นในส่วนกล่องนะครับ กล่องคู่มือมีหมดนะครับ อ่ะ ผมจะให้ดูอีกรอบนึงนะครับ สภาพรวมๆนะครับ ตัวเครื่องสวยนะครับ ตัวนี้ขายราคาเบาๆ ตัวนี้เอาไปราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ท่านใดสนใจทักมาได้ที่ร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ร้านไว้ให้ ประมาณนี้นะครับ สนใจแอดไลน์ได้มาได้เลยนะครับ นี่สวยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ iPhone สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ใครมีเครื่องมา turn ได้นะครับ กรณี turn ต้องมาที่ร้านนะครับ เรามีหน้าร้านนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ